สมาคมนิสิตเก่าวิศวกรรมศาสตร์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สมาคมนิสิตเก่าคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สมาคมนิสิตเก่าเศรษฐศาสตร์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จับมือคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน 3 สถาบัน ได้แก่สภาหอการค้าแห่งประเทศไทย สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย และสมาคมธนาคารไทย จัดงานเสวนา Better Thailand Open Dialogue ถามมา-ตอบไปเพื่อประเทศไทยที่ดีกว่าเดิม หรือเรียกสั้นๆว่างาน Better Thailand
ขณะนี้ประเทศไทยได้ให้ความสำคัญแล้วก็ได้มุ่งเน้น กำหนดเป็นวาระแห่งชาติสนับสนุนทั้งในแง่ของโครงสร้างพื้นฐาน ไม่ว่าจะเป็นห้องปฏิบัติการและกลไกต่างๆ ในการสนับสนุน แล้วก็ได้เตรียมคนโดยการมีการปฏิรูปการอุดมศึกษาครั้งสำคัญของประเทศ ที่จะทำให้เรามีทั้งกำลังคนที่มีความพร้อม การเชื่อมโยงเข้ากับระบบเศรษฐกิจและระบบการผลิตที่สำคัญ ซึ่งจะทำให้ BCG เป็นฐานของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของไทยทั้งในปัจจุบันและในอนาคตครับ
นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมในเวที Better Stage เวทีสร้างสรรค์ของคนรุ่นใหม่เพื่อประเทศไทยที่ดีกว่าเดิม เพื่อจุดประกายแนวคิดและสร้างแรงบันดาลใจใหม่ๆ รวมถึงเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างสรรค์ประเทศไทยที่ดีกว่าร่วมกัน ตลอดจนการจัดนิทรรศการ Better Thailand ในด้านต่างๆ จากภาครัฐ รวมทั้งบูธภาคเอกชนและสตาร์ทอัพ ภายใต้โมเดลธุรกิจ BCG กว่า 30 หน่วยงานและบริษัท โดยมีประชาชนผู้สนใจเข้าร่วมงานกิจกรรมครั้งนี้กันอย่างหนาแน่นค่ะ